สวัสดีค่ะ ไอ้มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอันนี้เลยค่ะพามาไอ้ ฝนตก ฝนตกแห้งบัดทีนี้ อัน มันก็เลยดินก็เลยพังคันคูคันคูที่เฮ็ดโคกหนองนาค่ะ มันพังก็เลยสิมื้อนี้ก็เลยสิมาซ่อมแซมกับพ่อน่านเพิ่น สิพาไปตัดไม้ค่ะ ไปตัดไม้พูนอยู่ตะฝั่งห้อง ตัดไม้ไปเฮ็ดอัน เฮ็ดตรงที่มันพัง เราจะไปปลูกบ่
มา
ก่อนนี้มันโดนแล้วเนาะ
อืม น้อย
อืม พ่อไปขยายได้พี่เนาะซุ่มพี่ เอาออกแล้วก็ไปขยายเนาะ
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้มาผ่ามันอยู่ มีดมีด
เอา มีดนั่นได้โยนไว้หั่นตัว มันได้ลำหนึ่งเป็นตาได้บ่อันที่เครื่องหนึ่งเออนั่นล่ะ
โอ้ไผมาตัดไม้บ่ตัดสูงบัดนี้เนาะ
ฮะ
แล้วก็ไผมาตัดไม้ตัดสูงสูง
เอาก็บ่แม่นผู้ขาบ่ ก็จังว่าหั่นล่ะ เอาแต่ปลายเอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
อืม ก็เดี๋ยว
ก็เลือกเอาแต่หม้องงามๆแหมเนาะ
อืมตัวนี้ปลูกไป
ปลูกได้บ่
อืม
อันใดมันอันนั้นเราก็เอาขยายปลูก ไปซ้ำไว้ก่อนบ่
ปลูกได้เลยเนี่ย
มันปลูกเลยเลย
มันหัก
อืม
มันหักมันน้อยแล้ว
ขึ้นโค่นหมดแล้วเนาะ
อืม
เอาไปปลูกไว้แล้วห่มน้ำสาพุ่น
อืมบ่ได้ตัวนี้ เอา ตัดมันได้
เอาคือออกง่ายแท้
อ่ามันหักละ
ซ่อมแซม
บีไอ
น้ำลึกบ่
นี่ประทัดลงข้างล่างนี่นี่
ฮะ ว่าลงข้างล่าง
อืม
กระเบื้องมันอยู่กระเบื้องขี้ดินถมอยู่บ่น่ะ
อยู่แล้วนี่กระเบื้อง
ฮะ
กระเบื้องมันอยู่แล้ว
อืม มันมีแต่จะสิพังลงติ
เราบ่ฟัง มันแน่นแล้ว
โอ้ลึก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  <laughs> ตกน้ำตกน้ำ <laughs> อาบน้ำแต่เช้าเลย
นี่ขนาดนี้อยู่ข้างล่างนี่ปานนี้แล้วเด้
อืม ขนาดน้ำอยู่ตีนดินี่อยู่ตีนแม่นบ่นี่อืม อยู่อยู่อยู่หัน ไปย่างเบิ่งบ่แม่นท่วมหัวพุ่นติ
อยู่ข้อ ไม่มาท่วมแล้วเนาะ
ท่วมหัวยืนมือ
เพราะว่าดินที่มันข้างบนนะมันสไลด์ลงมามันมาอยู่ระดับนี้หมดแล้วเนี่ย
อืมนั่นล่ะตอกเอาตีนมันอยู่หั่นล่ะ
มันต้องมาตอกตีนเสีย
ฮะ
มันต้องมาตอกตีนเสีย มันตอกผิดทางตัวนี้
โอ้กระเบื้องจมลงแล้วเอาได้บ่ล่ะ โอ้ ดึงขึ้นแม่กระเบื้องแผ่นนั้นก็สิจมลงอีกเด้
คนนั่นตัวมันจะจม มันว่าตายกับเรื่อง เออ
สิตายแล้วแหละ อันขี้ดินเขาไปถมแล้วแม่นบ่
อ๋อมันบ่มาแล้วล่ะ
อืมอืมอืมถมแล้วก็อัน ก็ต้อง
มันบ่มาแล้วเนี่ย
แม่นไปต้องเอาไปไม้ไม้เอาไม้มามัดใส่หลักนั่นแล้วก็ดึงใส่หลักนี่
นี่เอาไม้มาอัดอัดอัดนี่อัดนี่จบเลย แล้วก็ดินมาถมตรงนี้อีก อัดดินมาอีกจักสิบรถจบ
<laughs> สิบรถปิกอัพ <laughs>
มันอยู่หรือไหม
เออมันอยู่แล้วก็อยู่ทันนั้นน่ะ เอาค้อนบ่ล่ะ
เอาคอน้ำ
ที่ห้องยาวๆอะแหม
หัวทออยู่เนี่ย
บ่
เนี่ยทอ
บันไดก็อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ว่างซื่อ
<laughs> วางซื่อๆเอาขึ้นมาเออเอาไว้วางไว้ซื่อ อันนี้ซ้ำอันนี้เด้นี่เพิ่นยืนอยู่ยืนอยู่ทราย ยืนอยู่ปากท่อเนาะ
ปากท่อ
ลงไปปากท่ออีก
สิ
เพียงหน้าอก ฮะ
นี่ล่ะ
บ่แม่นอันย่างไปดูบ่ลึกเพราะว่าอัน
บ่ยังบ่ไปแล้วนะ อันนี้ใครทำนี่ล่ะเนี่ย
เพราะว่าน้ำอันบ่แม่นดินมันไหลลง
ดินไหลลงในหม้องเนี่ย
เพราะว่าดินไหลลงแล้วมันก็ต้องตื้นแม่นบ่
แม่น
มันก็ส่ำหั้นล่ะ เออตื้นแต่หม้องนี้ <laughs> หม้องกระเบื้องเด้
อันอันนี้ยังวะ เดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อนว่าอันนี้
กระเบื้องหั้นแหล้วที่มันลงหั้นน่ะ
เอากระเบื้องตัว
อืม
มันตื่นแต่หมองนี่ซื่อๆหมองอื่น
ฮะ
หมองหัวท่อนี่ซื่อๆ
หม้องอื่นลึกเกินวะ
เออ เมื่ออุตส่าห์ว่าสิย่างไปอันนี้ยาวไป บัว
กระเบื้องถ้าบ่ได้ใช้ก็เอาขึ้นมาไว้ไปทางอื่นเอามาทางพี่นำ อืมน้ำน้ำพะเนียงมาแหล้วเพราะว่ามันตกทางพุ่นเด้ทางเมืองเลยทางพุ่นเนาะ
อืม มันดึงไปนะ
อึ๊บ โอ้ยหนักหนักเติบ อันนี้เพิ่นเล่นน้ำแต่เช้าเลยมื้อนี้ ฝนตกมา ฝนตกมาบัดทีนี้มันมีหม้องนี่ล่ะมันพัง หม้องเพิ่นใส่ท่อ เล่นน้ำแต่เช้า อยู่แน่นติ๊กบัดทีนี้
นี่บ่ออกหรอกเดี๋ยวมันสิพังลงมา
บ่ต้องเอาออกดอก เงิกไปก็ได้น่ะเงิกบ่ดีมันอยู่แล้วเอาเงิกไปใส่กับแผ่นนั่นน่ะ
บ่ได้
มันก็เงิกบ่ได้แล้วเจ้าก็บ่ อั่น หาเหลี่ยมมันเนาะ พิจารณาหาเหลี่ยมมันเอานั่นตั่ว ยากแต่นำบันได <laughs> เออ พิจารณาหาเบิ่งเอานั่นตั่ว ตัวนั้นบานออกเนาะ เสียบกระเบื้องเสียบบานเฮ็ดหยังน่ะ เสียบง่ำเข้ามานั่นตั่ว คือมักแท้บัดแนวบานบาน เออ เสียบใส่เหลี่ยมกัน เฮ็ดหยังก็ให้ได้บอก เฒ่าซื่อซื่อ
เดี๋ยวด่าขึ้นเด้
ใหญ่ญ้อนกินข้าว เฒ่าญ้อนเกิดโดนคือเพิ่นว่าหั้นตั่วหนิ เออ นั่นตั่ว นั่นล่ะเขาเอิ้นว่า ปัญญา
ว่า
อืม
<laughs>
ปัญญาเขาเอิ้นใช้ปัญญา มาสิตอกให้ ตอกใส่หัวบ่
เหรอ
หัวสิได้แตก มาไกลๆนี่เดี๋ยวทุบหัว
เว้าบ่ม่วน เว้าม่วน
ได้ไป
<laughs> โอ้
เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่เอาดินมาใส่บัดทีนี้ เอาดินตรงนี้ล่ะไปใส่
ดินตรงมันสูงนี่แหละ
เออ เพิ่นปรับดินตรงมันสูงเอาไปใส่ตรงที่มันพัง รถติดลม โอ้รถดำหน่อย <laughs>
นี่ครับใส่ตอนนี้ไข่แน่อยู่ถ้ามันใส่ตอนน้ำนี่บ่ได้มันสิมันหนีได้หนีบ่
จักหน่อยน้ำไหล มันสิบ่อยู่